เพิ่งมาถึงเวกัสวันแรก วันนี้ยังไม่ลงแข่ง2วันแรกนี่คือร้อยหาย jet lag ก่อนก็เลยมาสมัครมา regis นะฮะเพื่อที่จะได้บัตรเห็นว่ามี2สีมั้ง ซึ่งก็เดี๋ยวจะลุ้นว่าจะได้สีอะไร ก็ตื่นเต้นมากฮะนี่ WSOP เป็น ถ้าเป็นวงการหนังก็เหมือนกับมายืนอยู่ในงานออสการ์ถ้าเป็นฟุตบอลก็เหมือนยืนอยู่ในฟุตบอลโลก ถ้าเป็นนักการเมืองนี่ก็คือเลือกตั้งใหญ่ <laughs> You forget your phone? Sir, sir, your phone.
I have it attached.
<laughs> Okay. I'm registered for WSOP.
Just one second, okay?
Okay, sure. มาถึงก็เป็นคนดีเลยเนี่ยคล้ายๆกับว่ามันมีอะไรบางอย่าง บอกเราว่า เมื่อเราให้เราก็จะต้องได้รับใช่ไหม เดี๋ยวจะได้รู้กัน
Okay, come on this side for me.
Oh, okay, sure.
Oh, you need a card?
Yes.
First time?
First time here.
All right, I need your address,
Okay.
email, and phone.
Okay. Okay, sure.
And so you've never had a card before?
Not,
Have you ever played WSOP before?
no, never. This is my first time.
No. First time. What?
Oh,
Well, welcome WSOP Virgin.
thank you. <laughs> Thank you. Like a virgin. <laughs>
Ah, yeah. You on it.
Touch for Paris.
You're on it.
<laughs> Yeah. So address, email, and phone number.
Phone number.
Okay.
Yeah. Thank you.
Thank you. I take this one.
Yeah.
Okay. Thank you. Thank you. สีดำ ไม่มี bracelet อ่ะ ไม่เห็นคนอื่นมันเป็นรูป bracelet อ่ะ มันเป็นลางที่ดีนี่เดี๋ยวเอามาเทียบกัน นี่ครับ บางคนก็จะเป็นสีขาวก็จะเป็น bracelet ของผมเป็นสีดำ คล้ายๆจะบอกว่ารอจับของจริงไปเลย สถิติผมยังคง 100% อยู่นะฮะ ลงทุกทัวร์นาเมนต์ ITM ทุกทัวร์นาเมนต์ ขนาดก่อนหน้านี้เมื่อสัก 2 อาทิตย์ก่อนเนี่ย ไปbusiness trip ที่ไต้หวันแล้วก็เลยลองไปเล่นที่ไอ้โป๊กเกอร์คลับห้องเดียวกับที่ตอนนั้นที่เขาจัด APT เลยนะครับ แล้วก็ไปลงเป็น Daily Tournament ลงเล่น ๆ นะฮะ ก็ยัง ITM เลยเข้า Final Table ด้วย ดังนั้นวันนี้จะมารักษาสถิติครับ ตั้งงบประมาณเอาไว้ น่าจะลงอีเวนต์เล็ก ๆ ที่ค่าสมัครประมาณ 600 ดอลลาร์ ซึ่งก็ถูกที่สุดแล้วของที่นี่นะ แล้วก็ ตั้งงบประมาณไว้ว่า rebuy ได้สัก 5-6 ครั้ง 5 ครั้ง 6 ครั้งน่าจะเกินละ 5 ครั้งแล้วกันนะหวังว่าจะไม่ได้คือกะว่าแบบพอ buy ครั้งแรกปึ้ง แล้ว ITM เลย คราวนี้ก็มีทุนเล่นตลอดทั้งทัวร์เลยครับก็ อ๋อเป็น WSOP แต่ละปีอะไรเงี้ย
ใช่ครับ เป็นไพ่ที่ใช้จริงๆใน WSOP แต่ละปีเลย แต่ว่าจะไม่มีปีล่าสุดขายนะป่ะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวคนเอาไปโกง
โอเค เออจริงว่ะ
ใช่
แม่งซ่อนเต็มไปหมดเลย
ล่าสุดจะเป็น 2013
อ๋อคือ14 แพ็ค50 เหรียญ
ใช่ครับ ถ้าซื้อแยกแพ็คละ
อ๋อเป็นไพ่ที่แบบใช้แล้ว โห เราอาจจะได้สัมผัสไพ่เดียวกันกับที่เนเกรนูเคยสัมผัสมาก่อน ซึ่งเราไม่รู้หรอก เราได้แต่จินตนาการ จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ <laughs> ไปซ้อมก่อน มันต้องมีไพ่ให้ถือด้วยดิ mini heart แทนแล้วกัน ว้ามันเป็นความฝันฮะ การได้มีโต๊ะโป๊กเกอร์ เป็นของตัวเองที่บ้าน เราจะเข้าไปแทนที่ เคยเห็นแต่ในคลิปอะ แล้วเราก็ห้องใหญ่ที่สุดที่เคยเห็นเนี่ย คือที่ดานังที่ฮอยอัน นั่นก็ใหญ่มากแล้วนะ ในความรู้สึก ขอดูที่นี่สิ เชื่อ ว้าว นี่มัน Impact Exhibition ชัดๆ โอ้โหเขามีการนับกันไหมว่ามีกี่โต๊ะอะ
มี 400
อ๋อเหรออ๋อนี่และนี่คือแค่ห้องเดียว เพราะว่ายังมีอีกฟากหนึ่งด้วยใช่ไหมก็คือฝั่งเนี้ย450
ใช่ครับ
แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็300-400อะไรประมาณนี้ใช่ไหมที่ชอบมากเลยคือมีบอลให้ดูด้วยเนี่ย
Boss, come on!
Yes.
Do the dance.
Yes. <laughs> เข้าใจอารมณ์ดี อันนี้ดูเข้ากับ ตัวตนเรามาก ฮะคิดดูเดี๋ยวว่าโอ้โหถ้าแข่ง senior เนี่ยก็จะเจอ คนที่แบบว่าจำสูตรพวกGTO ไม่ได้จำ ICM คืออะไรไม่ได้เหมือนกันก็ไม่เลวเหมือนกันนะ เป็นพวก old school ด้วยกัน ถ่ายรูปให้ด้วยเนี่ย
โซนนี้ก็เป็นโซนที่ป๋าจะได้ใช้อย่าง100%อยู่แล้วเพราะเป็นโซน cash out ครับ
ก็ อ๋อ
แต่ตอนที่เราได้บัตร cash out มาเราต้องเอาบัตรไป
ออกไป cash out ที่นี่
ที่เคาน์เตอร์ฝั่งนี้ก่อน
แน่นอน อาจจะต้องเดินมาห้องนี้บ่อยหน่อยนะฮะ
รวบมันรวบทีเดียวได้
อ๋อโดนทีเดียวได้เหรออ๋อโอเคโอเคโอเค ประสบการณ์แรก ใน WSOP ได้เกิดขึ้นแล้ว นั่นคือการ Regis เรียบร้อยแล้ว เป็นอีเวนท์ที่ 82 ของการแข่งขันที่นี่ NLHE Freeze Out นะฮะ ซึ่งค่าสมัคร 1,000 เหรียญ คิดเป็นเงินไทยก็ 37,000 นะฮะ แล้วก็เป็นแบบ Freeze Out ก็คือ Rebuy in ไม่ได้ เข้าไปแล้วต้องอยู่ให้ยาวที่สุด เป็นอีเวนต์ 2 วันจบ หวังว่าจะสตาร์ท ด้วยดียังไม่ได้ดูด้วยซ้ำไปรางวัลมันเท่าไหร่ แต่ว่าก็น่าจะหลายแสนเนอะใช่ไหมค่าสมัครตั้ง1,000แน่ซึ่งค่าสมัคร1,000นี่มันเท่ากับว่าเวลาแข่งพวก main event ในเอเชียทัวร์เลยฮะ main event แรกที่ผมเคยแข่งเนี่ยที่ฮานอยก็รู้สึกค่าสมัครประมาณเนี้ย30,000 กว่าบาท เรามาดูกันว่าจะทำสำเร็จหรือไม่ แข่งที่โต๊ะ 87 Paris Black นะฮะ จุดที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้ ไม่ห่างจากจุดที่เนย์มาร์นั่งสักเท่าไหร่ เชื่อว่านั่งอยู่นั้นจะได้กลิ่นเนย์มาร์ด้วย เดี๋ยวจะได้รู้ เกมแรก ในชีวิตที่ WSOP กำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะฮะ เป็นNLH 1,000 เหรียญ Freeze Out เดี๋ยวก็รู้กันว่าจะเป็นเช่นไร ก่อนจะเริ่มก็มีเรื่องแล้วฮะเขาย้ายโต๊ะกัน ย้ายห้องกันเลยทีเดียว ตอนแรกไปห้องเดิมแล้วไม่เจอใครก็ นี่กำลังจะเริ่มต้นแล้ว เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ผมเนี่ยเอาแบบพวก card protector มาเพียบเลย แต่ตอนนี้ผมไม่เห็นมีใครเอามาใช้ก็เลยยังไม่หยิบออกมา เดี๋ยวรอดูก่อน ไว้ถึงคราวฉุกเฉินจริงค่อยหยิบออกมาอีกที
Bet 900. Check.
3 10-4. And the X was supposed to be in the rear. 30, thank you.
Check. No. Check. Bet. Call. Bet 2,500. Check. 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 Bet. Call 1,200. Check. 2,500. Button bet.
จะไป bluff เอาตาสุดท้าย <laughs> แต่ว่าก็ มันไม่มีอะไรให้เล่นเลยมาโดยตลอด แล้วก็ดูเหมือน โต๊ะนี้มันเล่นกันแบบว่าค่อนข้างแบบ conservative พอสมควรทุกคนระวังตัว ก็เลย ลอง bluff ดู แต่ว่า เจอพี่คนนี้เขาเล่นเก่งด้วยลืมไปว่ะว่าพี่คนนี้ เขาเล่นดีมาโดยตลอด bluff ใครไม่ bluff
Staying alive. Staying alive.
Staying alive.
Good luck, everybody. Yeah. Good hand. Right time.
It's time to get that hammer.
Yeah. Say so. <laughs>
ก็ถือว่า เล่นไป เล่นแบบค่อนข้าง รอบคอบในระดับหนึ่งนะฮะแล้วก็มีจังหวะที่ bluff ก็ต้อง bluff แล้วก็เกือบจะทุก hand ที่ชนะเนี่ยชนะด้วยการ bluff ทั้งหมดเลย แล้วก็ เกือบจะทุก hand ที่แพ้ก็แพ้ด้วยการ bluff เช่นเดียวกันคือไพ่มันไม่ค่อยดีอะครับมันไม่ค่อยติดนะก็ต้องเล่นไปตามเกม แล้วก็แค่แรกกินเลยอะครับคือแบบว่าโอ้โหเปิดมานี่ pocket 5เออว่าเจ๋งว่าเริ่มด้วย pocket 5แล้วก็ไปด้วย pocket 5ด้วย <laughs> ถือว่าเป็นการเปิดแล้วปิดเป็นเลขนำโชคนะฮะ pocket 5ช่วงท้ายมันก็เข้าอีหลอบเดิมก็คือมันเหลือชิปน้อยฮะก็รอ all in ใส่กันอย่างเดียวนะฮะปรากฏว่าไอ้ตาที่ตัดสินใจ all in เมื่อกี้เนี่ยคือถือ pocket 5 แล้วก็ตัดสินใจ all in ไปปรากฏโอ้โห เจอ three way เข้าไปนะฮะคนแรกมาก็ รู้สึกจะ pocket ace เลยมั้งนะก็เลยไม่รอด ไม่มีอะไรพิเศษผมว่าแบบค่อนข้างเป็นไปอย่างแบบออร์แกนิกมากครับ ก็สมควรแล้วเมื่อ เล่นไม่ดีพอก็ตกรอบไป คราวนี้ก็เท่ากับว่าเหลือโอกาสสำหรับที่จะเล่นได้เนี่ยก็คือ Ultra Deep Stack ใช่ไหมนะฮะซึ่งค่าสมัคร 600 เหรียญยังมีโอกาส Rebuy In ได้ 1 ครั้ง ก็เท่ากับว่ามีโอกาสอีก 2 Buy In ที่จะคว้า BRACELET หรืออย่างน้อยก็ ITM เพื่อรักษาสถิติ ต้องบอกว่าโดยรวมคนที่นี่เท่าที่ดูเล่นกันมีวินัยกว่าฝั่งเอเชียนะผมหรือผมไม่รู้อาจจะเป็นที่โต๊ะผมหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วไม่มีใครเล่นผลีผลามค่อนข้างเล่นกันไปตามเกมอยู่พอสมควร แล้วก็ติดไปทาง conservative ด้วย ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะโต๊ะนี้หรือเปล่าต้องรอดูอีกที เพราะว่าเห็นได้ยินจากคนอื่นๆว่ามันก็จะมีพวกแบบนิสัยเสีย นิสัยไม่ดี มารยาทไม่ดีบนโต๊ะอะไรผมโชคดีผมยังไม่เจอนะฮะ แล้วก็โปเต้โปเตนก็บอกว่าเอ้ยระวังนะมันมีพวก dealer ที่แบบไม่ค่อยเนียบนะฮะซึ่งเมื่อกี้เท่าที่ผ่านมาผ่านมือ dealer มาประมาณ 4-5 คนเนี่ยมีผิดพลาดจริงแค่คนเดียว มีแค่เคสเดียว นอกนั้นถือว่าค่อนข้างดีเลยด้วย
3,000. Flush draw also.
I know a lot of people behind you.
I would call him.
เฮ้ย โอเคเลย ก็สตาร์ทมันสตาร์ท60,000ตอนนี้จบอยู่ที่ประมาณมีมากกว่า starting stack อยู่ประมาณ 11,000 <laughs> ถือว่าโอเค ตอนนี้ก็เท่ากับว่า100กว่า big blind ที่สำคัญมันคืออย่างนี้ ตอนแรกแบบ drop ลงไปพอสมควรคือ start มานี่ก็ค่อยๆ ขึ้นแบบ slow slow แล้วก็ drop ลงไปต่ำกว่า starting stack ผมเลยต้องคว้าอาวุธลับออกมา ลาบูบูของขวัญจากพี่ปุ่น ที่มอบให้มา เป็นลาบูบูตัวที่ซ่อนไพ่ไว้ที่หูด้วย ที่ตาที่ประทับใจที่สุดมีอยู่ hand หนึ่งก็ถือ ace ดอกจิก แล้วก็อะไรอีกตัวหนึ่งประมาณแบบ8 9อะไรเงี้ยมั้งเป็น offsuit ด้วย แล้วก็บอร์ดมันขึ้นมาเนี่ยมีดอกจิก 2 ตัว ตอน flop เนี่ย ผมลงไปค่อนข้างเยอะ ผมจำไม่ได้แล้วว่าประมาณ half pot อะวิลเลียนก็ call มา คือเขาคงติดอะเพราะบอร์ดมันบอร์ดเวย์มากเลยอะมันมีทั้งแหม่มมีทั้ง king มั้งรู้สึกนะแล้วก็พอ turn มันออกมาเป็นดอกจิกอีกตัวหนึ่งเนี่ย ผมเลยต้องเล่นท่า bluff ไปอะว่า nut flush นะฮะ ก็ใส่ all in แม่งเลย ซึ่งตอนนั้นก็หวั่นใจเหมือนกันเพราะว่าคู่ต่อสู้เนี่ยมีเหลืออยู่ประมาณสัก น่าจะประมาณคือถ้าผมแพ้เนี่ยผมอาจจะเหลืออยู่แค่นิดเดียวอะนะฮะแล้วปรากฏว่าเขาโฟไป ก็ถือว่าเป็นท่า bluff ที่โหดเหี้ยมมาก แล้วก็ รอดมาได้อย่าง สมศักดิ์ศรีนะฮะก็ตานั้นเนี่ยทำให้ได้มาพอสมควร มีช่วงที่ แผ่วๆไปเยอะเหมือนกัน มีช่วงหนึ่งนี่เนื่องจากว่าจริงๆมันเป็น Ultra Deep Stack นะก็จะพยายามเลี้ยงตัวเองให้มันอยู่เกิน100 Big Blind ให้ได้อย่างต่อเนื่องนะฮะซึ่งก็ทำได้มาโดยตลอด แต่ว่ามีช่วงหนึ่งตกลงไปจนเหลือประมาณแถวๆ 50 Big Blind ซึ่งก็จริงๆก็ถือว่าเสี่ยงแล้วนะฮะ แล้วก็ดีดกลับมาได้ เพราะว่า คิวไป 2 คน เสียดายมากทำไมไม่เป็น Mystery Bounty วะเนี่ยนี่จริงๆ วันนี้คิวไป 3 คนแล้วด้วยซ้ำไป ไอ้ครั้งล่าสุดที่คิวไปเนี่ยอันเนี้ยได้ค่อนข้างเยอะ อันนี้คือผมถือAce King off suit เหลือกันแค่ 2 คนนะฮะ flop มาเนี่ย มี ace เนื่องจากว่า position ผมดีกว่านะครับ ตัว villain นี่ก็คือ raise มา raise แบบไล่ผมเลยอะ่ะผมก็ call อย่างเดียว turn ออกมาก็เหมือนจะเป็น ace นะฮะ ก็ทำให้ผมติด trip ace ด้วยความที่ villain เขาพยายามจะไล่ผมมากผมก็ไม่รู้เขาติดอะไรนะฮะ พอไล่มาก็ call อย่างเดียว แล้วก็โหริเวอร์มานี่แบบอย่างพระเอกเลย ตอนแรกผมกลัวมากว่าต่อให้มี trip ace แล้วเนี่ยถ้าเกิดเขาติดflush เนี่ยเราก็อาจจะเละได้ เพราะดูเหมือนทรงเขาเป็นแบบ flush draw นะฮะ ปรากฏว่า ตัว river ออกมาเป็น king นะทำให้ผมติด nut full house นะครับ ซึ่งก็เลยทำให้ ก็ลุ้นอย่างเดียว ก็เตรียม all in อยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าตัว villain เขา all in มาก่อนเลย ซึ่ง ดูเหมือนเขาจะปลอมตัวเป็น flush ก็แน่นอนฮะ ก็ snap call ไปเลย ซัดไปแบบเต็มๆ ตอนนี้ก็เลยกระโดดขึ้นมาเป็น100กว่า big blind ขอให้รอดไปสู่ day 2ก็แล้วกันฮะ ในที่สุดฝันก็เป็นจริงเรียบร้อยแล้วนะครับ จากอีเวนท์ที่เล่นวันนี้ก็คือ Ultra Deep Stack นะครับ 600 เหรียญ buy in ไปทั้งหมด 2 ครั้งด้วยกันนะฮะครั้งแรกเนี่ย อยู่มาค่อนข้างยาวเลยนะ อยู่มาถึงเลเวลประมาณสักเลเวล9ได้มั้งเลเวล10ว่าเลเวล9อะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็ ตกไปอย่างน่าเสียดายลาบูบูช่วยอะไรไม่ได้เลย ก็เลย rebuy in มาอีกทีหนึ่งคราวนี้ก็สตาร์ทแบบค่อนข้าง short ฮะ starting stack เนี่ยมันจะอยู่แถวๆ 20 กว่า big blind นั้นสุดยอดครับ นี่คือผลงานที่เห็นฮะก็คือ ได้มายืนถ่ายรูปกับ บูธของ Copac นะฮะไพ่ที่ใช้อย่างเป็นทางการของการแข่งขันที่นี่ ส่วนเราตกรอบเรียบร้อยนะครับ วันนี้2ใบ เอาละครับ อันนี้เป็นถือว่าเป็นโอกาสสุดท้ายแล้ว นี่คือ Ultra Stack Flight B ซึ่งก็คือจะแข่งพรุ่งนี้ในบ่าย2เป็นต้นไป ตามที่ วางโควต้าไว้นี่จะเป็น buy in สุดท้ายจริง ๆ แล้ว จะ ITM หรือไม่พรุ่งนี้รู้กัน
There you go.
We're going to be sending you on break. We'll also be racing covering off the 500s.
พยายามอย่างถึงที่สุดแล้ว ถึงแม้ว่าก่อนจะเข้าแข่งขันวันนี้ ทอมดวอนได้มาแตะไหล่ไว้เรียบร้อยแล้วก็ ไม่สามารถที่จะช่วยอะไรได้ พยายามอย่างถึงที่สุดแล้ว พยายาม เล่นแบบให้เนียบที่สุดแล้ว แต่ว่ามันก็ยังมี จังหวะที่มันเป็นจุดอ่อนของผม โดยเฉพาะ เวลาที่มันลุ้นพวก draw ต่างๆ บางทีเรายังไม่ใจแข็งพอไม่ตัดใจที่จะทิ้งมันไปนะฮะก็ทำให้เสียไอ้พวกเวลาพยายามที่จะลุ้นพวก nut flush draw อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ที่มันน่าเสียดายมากก็คือว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยตอนก่อนที่จะจบจริง ๆ เนี่ยก็มีอยู่ประมาณสัก 15 big blind ขึ้น ace แหม่มมา ace แหม่ม off suit นะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยตอนแรกอะตั้งใจว่าจะไม่เล่นนะฮะคือตั้งใจว่าจะต้อง super premium จริงอะต้องแบบ King Ace King King หรืออย่างน้อยที่สุดก็คู่แหม่มขึ้นไปอะเราถึงจะเล่นนะฮะแต่เนื่องจากว่าในโต๊ะมันดันมีคนหนึ่ง raise มา ซึ่งผมคิดว่า คนนี้เวลา raise เนี่ยมันอยู่ใน range ที่เราพอคิดว่า ace แหม่มน่าจะเข้าไปสู้ได้น่าจะใกล้เคียงกัน ปรากฏเที่ยวนี้ เขา raise มาแล้วมันเป็น pocket king นะฮะมันก็เลยทำให้เปิดมาก็เสียเปรียบเลย แล้วก็ โอ้โหบอร์ดออกมานี่เขาติด full house อีกต่างหากนะฮะดังนั้นก็เลยทำให้ตกรอบไปอย่างน่าเสียดายแต่ทั้งที่ความจริงแล้วจริงผม cover เขาอยู่ 1 เหรียญก็คือ 1,000 นะฮะก็ถือไอ้1,000เนี้ยเล่นมาได้อีกสักพักหนึ่งในใจก็คิดว่าเอาวะ double up อีกสัก 8 รอบก็คงน่าจะพออยู่ได้นะฮะแต่ว่าก็รอบแรกก็โดนเลยนะฮะก็เลยทำให้และโดยคนเดิมด้วยนะฮะหน้าตาเหมือนประมาณวิสคาลิฟานะฮะเล่นโป๊กเกอร์อยู่กับเราด้วยนะครับ ตอนแรกผมจริงเริ่มต้นพร้อมๆกันนะแต่ทอมนวลเนี่ยเขาเล่น main event ไงแล้วก็ start stack เนี่ยใกล้เคียงกันมากเลย ก็กะว่าเอาว่าขอให้อยู่นานกว่าทอมเดอะวอนก็ใช้ได้ ปรากฏตอนนี้เขาไปไกลแล้วฮะนะฮะไม่ทันละ เอ๊ะก็ไม่ไกลเท่าไหร่วะ แมวกวักก็ช่วยไม่ได้เหมือนกันวะ สำหรับรายการ Ultra Stack ที่ค่าสมัคร600 เหรียญนะครับ ผมก็ไม่สามารถเข้าไป ITM ได้ ความจริงต้องบอกว่า ITM ไม่ได้สักรายการเลยนะครับ ผิดหวังมาก แต่ว่า รู้สึกได้เลยว่าการเล่น โป๊กเกอร์ที่มันเป็น live tournament ต่อเนื่องกัน 5 วันเนี่ย มันค่อนข้างปรับปรุง มุมมองวิธีการเล่นของเราเลยนะเนื่องจากว่าเราเจอคนที่เล่นเก่งอย่างต่อเนื่อง 5 วันเต็มๆนะฮะดังนั้นก็หวังว่าถ้ามีโอกาสกลับมาก็จะพยายามทำฝันให้เป็นจริงต่อไป ส่วนในรายการเดียวกันนะครับ หลังจากที่ผมตกไปแล้วก็ยังมีพี่วันนะฮะที่สามารถเข้าไป ITM ได้รวมถึงคุณเจมส์ชวนะ ซึ่งเป็น โป๊กเกอร์บล็อกเกอร์ที่หลายคนติดตามกันอยู่ก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วย ซึ่งน่าเสียดายนะครับไม่มีคนไทยเข้าไปถึงแชมป์ซึ่งเงินรางวัลถึง 12 ล้านบาท
WSOP ครั้งแรก Main Event ครั้งแรก จะ enjoy ทุกๆขณะจิต แค่นี้ก็พอ ใช่ไหม ใช่